สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับ ชาวธาตุลมค่ะ ชาวธาตุลมก็มีชาวตุล กุมนะคะ เมถุน เรามาดูกันดีกว่านะคะ ในหัวข้อประเด็นวันนี้ หัวข้อประเด็นในวันนี้คือ ความรัก ที่คุณมีให้เขา เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่า คนรักของคุณณตอนนี้สำหรับคนที่ move on ออกไปอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขานะตอนนี้ นะคะ เขามีการตัดสินใจหันหลัง ไปจาก คุณ ก็มองว่าตอนนี้นะคะ เขาไปเจอ สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเหมือนเขาได้เรียนรู้ประสบการณ์ทางด้านความรัก นะคะ ในแบบที่ เจ็บปวดเหมือนกันนะ รู้สึกเสียใจด้วยนะคะ รู้สึกเสียใจกับความรู้สึก ที่มีให้ มันอาจจะเป็นคุณไหม ที่ทำให้เขารู้สึกตรงนั้นนะคะ สำหรับคนที่ห่างกันไปแล้วเนี่ย ก็มองว่าตัวเขาเองตอนนี้ กำลังค้นหาตัวเองนะคะ แล้วก็มีการตัดจบกันไป ตอนนี้มองว่าเขามี ใครคนหนึ่งอะ ทำให้เขารู้สึกดีแต่นะคะ แต่บางทีอะ เขาก็หยุดคิดเหมือนกันว่าความรู้สึกที่มีตรงนั้นน่ะมันจริงหรือเปล่า เขาก็เครียดก็คิดมากเหมือนกันนะคะ บางทีมองไปแล้วว่าตัวเขาเองอาจจะอยู่กับคนใหม่ กำลังพูดคุยกับคนใหม่ๆอยู่ นะคะ คุยกันอยู่ เขาก็เจอปัญหาในเรื่องความรักของเขาด้วย หลายคนนะคะ ชาวเมถุน ตรงนี้ที่ยังไม่เจอคู่ คุณอยู่กับตัวเอง เขาจะคิดถึงคุณไหมนะตอนนี้ มองไปเลยว่าเขาตัดจบไปแล้วนะคะ เขาไม่ได้คิดถึงคุณแล้ว เขาไปทำอะไรหลายๆอย่าง เขาไปเจอคนที่ทำให้เขารู้สึกดีอยู่นะคะ อาจจะพูดเหมือนใจร้าย นะคะ อาจจะพูดเหมือนใจร้าย แต่ ตามที่ไพ่ออกมาก็คือ เขายังเจ็บ ยังเจ็บปวด อาจจะเป็นคำพูดหรือการกระทำของคุณก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึก เจ็บปวดตรงนั้น ทะเลาะกันไหม ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันน่ะ เขาหันหลังให้ เขาไม่ได้สนใจแล้ว ณ ตอนนี้นะ มองไปว่านะตอนนี้เขายังเหมือนกับไปเริ่มต้นใหม่กับใครเนี่ย ยังไม่ได้ให้ใจอะค่ะ เขายังเหมือนกับ คือเหมือนกับลองคบลองคุยกันไปก่อน แต่สำหรับชาวเมถุนนะคะ ที่กำลังคุยกันอยู่กับใครเนี่ย คนที่คุณกำลังคุยอยู่นะตอนนี้ก็ดูเหมือนเขาก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรกับคุณนะคะ เขาก็เหมือนรู้สึกดีแหละที่มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์มันดี แต่เขาก็ยังลังเลอยู่ว่า จะให้สถานะคุณตอนนี้ได้ไหม ก็ยังไม่ได้ให้นะคะสำหรับคนที่เดินออกไปแล้ว คนที่ออกไปจากความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วนะ ตอนนี้เขาไปเริ่มต้นใหม่กับใครนู่นแล้วล่ะค่ะ เขาไม่หันหลังกลับมาหาคุณแล้วนะ เขาไปแล้ว เขาไปเจอคนที่เขามองว่ามีความรู้สึกดีๆอ่ะ แล้วตัวคุณเองนะคะ ที่กำลังคุยกับคนใหม่ คนใหม่ที่คุณกำลังคุยด้วย ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ให้ใจคุณนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาและโอกาสที่ดีที่จะให้ความสัมพันธ์กันนะ แต่เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ มันเหมือนมีคุณอยู่เคียงข้างเนี่ยแหละ มีความรู้สึกดี แต่บางครั้งมันก็หยุดคิดอยู่ด้วย คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เป็นคนคิดมาก เป็นคนคิดหนัก คิดกับการใช้ชีวิตของตัวเอง ความรู้สึกบางทีอ่ะ มอบให้ไปเขาก็ดูเฉยๆ ดูแบบไม่ค่อยที่จะกระตือรือร้นกับความสัมพันธ์กับคุณสักเท่าไหร่นะคะ อ๋อ มองว่าทำไมมันเป็นเพราะอะไร มันอาจจะมีคนเข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย เลยทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจ อาจจะเป็นแฟนเก่าคนเก่าของคุณหรือของเขาไหมนะ สีดาบด้วย เขาเลยดูนิ่งๆ นิ่งๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะมีคน คือมันมีคนอยู่ในความคิดถึงของเขาอ่ะ หรือเขายังไม่ลืมคนเก่าอ่ะ เขายังมีคนเก่าอยู่ในใจอยู่ด้วย คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแหละ มีความการวิตกกังวลด้วย มีความวิตกในความสัมพันธ์ บางทีเขาอยากจะทำให้คุณได้เห็นว่าตอนนี้เขาเป็นคนแบบนี้คุณยอมรับได้ไหม เขาเหมือนเด็กถือถ้วยด้วยนะคะ ลองผิดลองถูก คือเจ้าชู้ด้วยไหม บางทีเขาดูเหมือนเป็นคนที่คิดมาก วางแผนดีดูเคร่งขรึม แต่บางทีคุณก็มองว่าเขาหลอกแหลกหลอกแหลก ไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยที่จะ มั่นใจในตัวเองอะ เหมือนเขามีอะไรปกปิดคุณอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ได้เดอะมูนด้วย หลายๆคนที่ มีคนคุยอยู่นะคะ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ ให้ความสำคัญอะไรกับคุณมาก แต่เขามีคุณอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ มันเป็นเหมือนการที่ต้องเรียนรู้กันนะคะ คุณก็เช่นกันนะคะ มา เดี๋ยวมาดูไพ่ของคุณกันว่า มันจะไปต่ออย่างไร คือ บางคนเพิ่งเริ่มคบกันน่ะ ยังเดาทางไม่ถูกนะคะ คุณก็ยังอย่าไปให้ใจใครนะ เพราะว่าถ้าให้ใจใครไปแล้วอะ เวลาถ้ามันผิดหวังอะ คุณก็จะผิดหวัง ผิดหวังมาก แล้วก็ตัดจบไปง่ายๆ คนเมถุนน่ะ บางที move on ออกมาจากความสัมพันธ์น่ะ ดูข้างนอกดูเหมือนเร็วนะ แต่ในใจลึกๆอะ มันยังไม่ใช่ มันยังไม่ได้ออกมา จากความสัมพันธ์ได้จริงๆ ก็คือณตอนนี้ตัวคุณเองก็มองว่ามีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา แต่คุณตัวเองก็เหมือนกันน่ะ ไม่ได้ที่จะ มั่นใจหรือปักหลักกับใครในจริงๆ มันมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา คนคนนี้ที่เข้ามา เขาเหมือนเขาเดินทางมาหาคุณ เขาอกหักมา มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมา บางครั้ง เขาอาจจะระแวงหรือกลัว ตัวคุณก็กลัวด้วยค่ะ คุณกลัว คุณระแวง ระแวง คุณมีความสุขกับตัวเองนะคะ มีความสุขกับตัวเอง คุณคุยกับคนนี้เหมือนเป็นเพื่อน คุณพร้อมที่จะยอมรับโชคชะตาหลายๆอย่าง คนคนนั้นเขาอาจจะ เคยเป็นคนในครอบครัวของใครคนอื่นมาก่อน หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือตัวเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย นะคะ เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว คุณกับเขาได้มาเจอกันเหมือน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานำพามาให้ มันมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน 2-3 คนด้วยนะคะ บางทีเขาอาจจะนึกภาพ ความสัมพันธ์ที่มันควรจะ work กว่าของเดิมอะไรอย่างนี้ คือเหมือนคุณก็ยังมีภาระอะไรบางอย่าง ที่ยังต้องสะสาง อาจจะเป็นเรื่องครอบครัว คนรัก หรือ การที่ มีภาระบางอย่างที่ต้องแบกรับกับใครคนหนึ่งอยู่นะคะ มันเป็นความรักที่ถูกเมินเฉยหรือเปล่า มันดูความรักที่คือคุณก็ไม่ได้ให้ใจหรือเปล่า เขาไม่มีเวลาให้คุณหรือเปล่า มันดูนิ่งๆกันไปเหมือนกันนะคะ มันดูนิ่งๆกันไปอ่ะ มันมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา กลัวการผูกมัดหรือเปล่า หรือคุณไม่ไว้ใจเขา นะคะ ราชาดาบ โอ้ คุณจะได้รับข่าวอะไรบางอย่าง อะไรที่เขาทำไม่ดีกับคุณหรือถูก คือทำอะไรไม่ดีอ่ะ มันจะถูกเปิดเผย คุณจะได้รับข่าวคราวอะไรบางอย่าง ที่ปกปิดหมกเม็ดอยู่ มันมีการกลับมาพูดมาง้อมาขอคืนดี แต่ว่ามันไม่ได้ใจอ่ะ มันมีใครคนหนึ่งที่ พูดไม่จริงนะคะ มีการเข้ามาหา แต่ยังพูดไม่จริง คุณดูผู้ชายคนนี้สิ เขาใส่หน้ากากมาหาผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะ เนี่ย มันมีการกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กันด้วย มีการตกลงต่อรองเหมือนกับว่าคุณจะคบกันเนี่ย คุณจะมีเรื่องตกลงกันก่อน คุยกันก่อนว่าเราจะคบกันแบบไหน จะให้ความสัมพันธ์ตรงนี้เป็นแบบไหน แล้วจะเหมือนกับว่า อย่ามา แบบเหมือน จะตกลงกันก่อนนะคะ จะไม่ล้ำเส้นกันและกันนะ เพราะว่าอะไรก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางทีต่างคนก็ต่างกลัวความรัก ต่างคนก็ยังหวงความโสดของตัวเอง ยังมีพื้นที่เป็นของตัวเองอยู่ ยังไม่ได้ก้าวข้ามให้ตัวเองพ้นออกมาจาก กำแพงที่เป็นเซฟโซนของตัวเอง บางคนก็โสดมานาน จะมีใครสักคนเข้ามาอะไรเงี้ย คุณก็กลัวด้วยค่ะ กลัวว่าคือความรักอะมันทำให้คุณสับสนนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่คนเดียวคุณมีความมั่นใจการงานคุณก็มั่นคงด้วย เดี๋ยวมาดูไพ่สรุปนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ หลายๆคน ยังสับสนกับตัวเอง บางคนก็บอก โอ้ฉันอยู่คนเดียว มีความสุขอยู่แล้ว แต่พอมีคนเข้ามาก็คุยคุย แต่ก็กลัวด้วย กลัวความผิดหวังจะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้ก็คากันอยู่อย่างนั้น ไม่ให้ใจกันด้วยนะคะ มาขอให้สรุป3ใบให้กับชาวธาตุลม อ๋อ ตอนนี้นะ ถ้าอยากจะบอกว่า ถ้าคุณไปโฟกัสเรื่องการเงินการงานอ่ะ คุณจะประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคน คือคุณเติมเต็มความรู้สึกของคุณได้ด้วยตัวเองอ่ะ รักสันโดษด้วย บางทีคุณอาจจะอยากจะไป เสริมสร้างบารมีธรรมให้กับตัวเองไป แบบ รักสันโดษ เป็นคนที่อาจจะ ไปฝึกปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์ไปทำบุญให้ตัวเองมีสมาธิมีสติมากขึ้นนะคะ ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะเริ่มต้นนั่งสมาธิยังไง ไม่รู้ว่าธรรมะคืออะไร ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรแบบไหน ก็ลองไปเปิด YouTube ฟังนะคะ ฟัง พุทธวจนะนะ คือตรงนั้นน่ะ มันเป็นเหมือนการเปิดฟังธรรมะเล็กๆ ให้เราได้เปิดโลกทัศน์ทางด้านธรรม ฟังไปก่อนค่ะ มีหลายบทหลายตอนมากเลย เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ มันไม่ได้มองว่าคนที่ฟังธรรมะแล้วจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ หรือจะเป็นคนที่ผิดหวังทางโลกแล้วเข้าทางธรรม มันก็ไม่ใช่นะคะ เราสามารถเอาธรรมะตรงนั้น มาเตือนสติเราเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ คือการดูอยู่กับลมหายใจ การทำอานาปานสติ ตรงเนี้ยพุทธวจนะเขาก็สอนให้ทุกอย่างบอกให้ทุกอย่าง มันไม่ได้ยาก ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องนั่งหลับตาแล้วก็นั่งสมาธิตรงนั้นก็ยังไม่ใช่นะคะ แค่คุณรู้ลมหายใจ คุณหายใจอยู่ทุกวันทุกวินาทีอย่างเงี้ย หลายคนบอกฉันไม่มีเวลาที่ไปนั่งปฏิบัติธรรม ที่ลงที่วัดที่อะไรนี่หรอก ไม่จริงค่ะ เราปฏิบัติธรรมได้ทุกที่ทุกเวลา ปฏิบัติธรรมตรงนี้ก็คือการรู้ลม รู้ลมหายใจเท่านั้นเองนะคะ ลองดูค่ะ ลองไปฟังดูนะ แล้วคุณจะได้ไอเดียใหม่ๆ คุณจะได้ฟังในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ฟัง คุณจะรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้ตรงนั้นแหละค่ะ เป็นคำตอบในชีวิตของคุณ ให้คุณมาใช้ชีวิตปัจจุบันให้มั่นคงที่สุดได้ มีสติด้วยนะคะ ยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุลมนะคะ มีความสุขกับตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์มากขึ้น แล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตปัจจุบันด้วย ยังไงแล้วก็ขอให้ชาวธาตุลมโชคดีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ